รู้ไหมคะว่าในโรงเรียนเนี่ยมีขยะเกิดขึ้นทุกวัน ทั้งจากการเรียน การกินและกิจกรรมต่างๆ ถ้าเราไม่มีการคัดแยกและการจัดการขยะ ก็จะทำให้มีปริมาณขยะเพิ่มขึ้นในทุกวันค่ะ จนกลายเป็นมลพิษต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ วันนี้กระตักนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนมาดูโรงเรียนต้นแบบการคัดแยกขยะ นั่นก็คือโรงเรียนวัดยายร่มค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจุดเริ่มต้นของโครงการเป็นยังไง ตามมาดูกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนวัดยายร่มได้จัดกิจกรรมคัดแยกขยะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ และโรงเรียนยังสามารถส่งเสริมให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการจัดการคัดแยกขยะ โดยโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้และให้การเรียนรู้แก่นักเรียน และโรงเรียนยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงาม สามารถ เป็น ตัวอย่างแก่ โรงเรียนอื่นทั่วไป และโรงเรียน ยังได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ ด้านการคัดแยกขยะ กิจกรรมดีๆ อย่างนี้โรงเรียนยัง จะสนับสนุนและพัฒนาต่อไป
และที่โรงเรียนวัดยายร่มมีการจัดการขยะอย่างไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ
ที่โรงเรียนของเรามีการคัดแยกขยะเป็น4ประเภทดังนี้ 1. ขยะทั่วไป คือขยะที่ใช้แล้วทิ้งได้เลยค่ะ 2. ขยะรีไซเคิลจะเป็นพวกขวดกระดาษลังต่างๆ ที่สามารถเอาไปขายและได้เงินด้วยค่ะ
3จะเป็นขยะเศษอาหาร ขยะอินทรีย์ จะเป็นพวกเศษอาหารนำไปเป็นปุ๋ยได้ครับ 4จะเป็นขยะอันตรายสำหรับหลอดไฟและสเปรย์ต้องนำมาทิ้งในนี้นะครับ
นอกจากการคัดแยกขยะเมื่อกี้นี้แล้ว โรงเรียนของเรายังมีการคัดแยกกล่องนม ก็คือเมื่อเราดื่มนมเสร็จแล้ว เราจะเอาหลอดใส่เข้าไปในกล่อง และพับให้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอามาใส่ ตรงนี้ได้เลยค่ะ และโรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ ด้วยละครสอนคัดแยกขยะ สร้างรายได้และสนุกมากๆเลยค่ะ
เอ๊ะพี่ได้ยินมาว่าที่นี่เขาจะมีให้เด็กนักเรียนทำสมุดบันทึกจิตอาสาเก็บขยะ ถ้าใครเก็บได้เยอะที่สุดก็จะได้รางวัลแล้วก็ได้เกียรติบัตรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ โรงเรียนวัดยายร่มยังมีโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล โดยที่จะให้ทุกห้องนะคะ มีสมุดบัญชีคู่ฝาก เอาไว้จดปริมาณการฝากขยะรีไซเคิลพร้อมจำนวนเงินที่ได้รับจากการฝากขยะด้วยค่ะ ไหนน้องๆ ลองช่วยสอนพี่หน่อยได้ไหมคะว่าถ้าพี่อยากจะฝากขยะรีไซเคิลเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ได้ครับขั้นตอนในการฝาก ธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับ ห้องเรียนนั้นจะนำขยะมาขายให้กับเรา และเราก็จะรับซื้อภายในราคาตลาด และเราก็จะทำการคัดแยกขยะนั้นครับ ว่าขยะนั้นขายได้หรือขายไม่ได้ เมื่อคัดแยกเสร็จทางเราก็จะทำการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เมื่อทำบัญชีเสร็จแล้วเราก็จะมีการจ่ายเงินและ ก็ ทำการ จ่ายเงินให้ลูกค้าเสร็จแล้วเราก็จะมีการคัดแยกขยะต่อนำไปไว้ในตู้ขยะทางด้านหลังครับผม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนจะนำขยะแบบไหนมาแลกเป็นเงินสดกันเหรอคะ
ส่วนใหญ่นักเรียนก็จะนำขวดพลาสติกมาแลกครับ เพราะสามารถนำไปแลกเป็นเงินสดได้เลยครับผม
นี่มันสุดยอดมากเลยนะคะ โรงเรียนวัดยายร่มสามารถลดขยะทั่วไปได้ถึง 900 กิโลกรัม นี่มันเท่ากับน้ำหนักช้างน้อย 1 ตัวเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เกิดจากความร่วมมือของทุกคนภายในโรงเรียนค่ะ ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนวัดยายร่ม ขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ ที่พาพวกเราไปรู้จักกับการคัดแยกขยะ และธนาคารขยะรีไซเคิลค่ะ พวกเราหวังว่าทุกโรงเรียนจะสามารถเป็นโรงเรียนคัดแยกขยะ เหมือนโรงเรียนวัดยายร่มได้ในอนาคตค่ะ
ทิ้งขยะให้ถูกที่ แยกให้ถูกถังง่ายนิดเดียว เย้